ทีมงานบายมั่งมีได้เลี้ยงอาหารอะไรท่านบ้างครับใครจะตอบยกมือ
สวัสดีค่ะ เร็วเร็วเร็ว
ยกมือ
คนที่ยังไม่ได้เอาคนที่ยังไม่ได้ยก
ยกมือก่อน
ค่ะ
เอา
มีข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้ม
หนึ่งข้าวต้ม
ค่ะ
ข้าวต้มอะไร
ข้าวต้มหมูข้าวต้มหมูหมูยอค่ะ
สอง
ฮอทดอก
ฮอทดอกนะ
เขาเรียกไส้กรอกอะค่ะ
ฮอทดอกกับไส้กรอกอันเดียวกัน
ค่ะ ฮะ
<laughs> จะเรียกแบบอะไรดี
แล้วก็เขา
ฮอทดอกภาษาอังกฤษถ้าไส้กรอกภาษาไทย
ไส้กรอก <laughs> ขนมปังค่ะ
แล้วอะไรอีกครับมีไหม
น้ำค่ะ
น้ำ
ค่ะ
ถูกไหมครับ
บอส
ให้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ทั้งผัวทั้งเมียเลยเอาผมอันนี้สุดท้ายใช่ไหมพี่
มีน้ำเฉาก๊วยขอบคุณค่ะ
สุดท้าย
สุดท้ายถามบ่าวหอมสุริยันดีกว่าระบุชื่อดีกว่า
อยู่ไหนอ่ะ
บ่าวหอมสุริยัน
อยู่ไหนอ่ะ
มาไหมครับ
ขอช่วยเสนอหน้าเข้ามาที
ครับ
<laughs> อ๋อนี่นะครับ
อันนี้เป็นยูทูบเบอร์รุ่นบุกเบิกนะครับ
ตอบคำถามได้ power bank นะคะ
ยุคแรกๆเลยนะ ครับ ไม่ค่อยมาร่วมกิจกรรมกับเขาครับแต่วันนี้อยากจะให้
คำถามได้
คนนี้เหรอครับที่บอกว่าคนรุ่นแรกเลย
เนี่ยครับ
ที่มาตั้งแต่บ้านกกอกยังเป็นยางมาต่อย
คนแรก
ครับ
ยังเป็นอะไรนะดินลูกลังคนนี้เหรอ
มา
คลิปแรก
มาพี่หอมมา
ทนายสมเกียรติเห็นไหมคลิปแรกที่เราเอาคลิปมาแข่งขันกันนะ
พี่หอมเลยเร็ว
คนนี้ใช่ไหมครับ
ขับรถตามหาบ้านลุงพลป้าแตน อยู่ใส่เนาะ
โอ้โห
วิ่งมาถึงท้ายบ้านโอ้ยอันนี้มันโกดังเก็บของ
แสดงว่าเป็นต้นตระกูลคำว่าเบา
แกเห็นบ้านลุงพลเป็นโกดังเก็บของอ่ะ
เหรอ
มันใช่บ้านลุงพลป่ะนี่ บ้านไม่มีฝาบ้านตอนนั้นเนาะ
ผมว่าลงสีห้าง
อ้าวโลกสีห้างอีกโอ้นักก็เก่าอีกพี่น้องอุตส่าห์ว่าโลกเก็บของ นะ
เพราะฉะนั้นก็คือต้นตระกูลคำว่าเบา
ใช่ครับ
ทุกเบาต้นเบาและเลียนแบบเบาหอมสุริยันหมดเลยเพราะรุ่นแรก
ครับตอนนี้ก็ไปปากแปรเกือบหมดแล้วครับ
โอ้โห ทุกท่านคิดอย่าง
ฮะ นั่นอีบุญเข้ามาอีก เมื่อไหร่จะมีแบบเขาบ้างอ่ะ แบบ ทนายสมเกียรติอ่ะ คุณนายมาด้วยแต่ข้างหลังยังมีนะทนายสมเกียรติเนี่ย
มีครับ
พี่หอม
มีเห็นไหมเห็นไหม
พี่หอม พี่หอม
คิดบอกรู้เป็นการภายใน
พี่บ่าวหอม
ไอชิด
พี่บ่าวหอมลุงเชิญไปข้างหน้า
มึงอยู่ไหน ไม่ได้ว่ากูยอมรับก็ได้มีแล้วมี
ลุงเชิญพี่บ่าวหอมไปข้างหน้าค่ะมามา
อ่ะ
แล้วขยับ
คุณบ่าวหอมสุริยัน
บ่าวหอมสุริยันมาทีหลังผมจะถามก่อนนะถามก่อนนะครับไม่ได้ให้เลยนะครับ
พี่ต้อขยับพี่ต้อขยับนี่ให้พี่ต้อ พี่ต้อขยับนี่
ยังไม่ตอบคำถามเลยจะเอาเลยดูเลย
พี่ต้อขยับนี่ให้เราเข้าไป
ยังไม่ยิงคำถามเลยจะเอาของแล้วรางวัลนี่มีค่ามากเลยเป็นรางวัล
พี่หอมมา พี่หอมเข้ามา
สุดท้ายเลยนะนี่ครับ
พี่หอมเข้ามา
อ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เอาเลยไป โปรโมทตัวหน่อย
บ่าวหอมสุริยันยืนตรงนั้นครับอย่าเข้ามาเยอะกว่านั้นครับเดี๋ยวจะมองเห็นผลิตภัณฑ์หมด ลูทินแซดบายมั่งมีผลิตภัณฑ์กี่อย่างครับ อ่ะตอบเลยครับหนึ่ง
มองตาทางนี้ห้ามมองตาคนอื่น
ถ้าตอบไม่ได้ผมไม่ให้นะครับ
3ครับ 3
ฮะ ผิดแล้วครับ
รอ
สี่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 
ผิดแล้วครับ สามก็ผิดแล้วครับ
นี่กรุณา
สี่สี่สี่
อ้าวช่วยกันดูช่วยกันใหญ่เลยเอา
อย่านะ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
สี่สี่สี่
สี่อย่างมีอะไรบ้างครับ
ตอบ
หนึ่ง
ลูทินเซต
โอ้ยเบิ่งเนี่ยนะให้เบิ่งอยู่นี่นั่นอ่ะ
เนี่ยซีนีฟิก
สองครับสองสอง
เอ้ยทั้งหลังกันเต็มบักไงนะอ่านบ่ออกอ๋อตัวหนังสือไงแท้คุณอ่ะ
ลูทินเซต
สอง
ลูนี่แหละโอเคเคลียร์
แกมมา
เอาเร็วๆเอาสั้นๆเอาหนึ่ง
แกมมาแกมมา
หนึ่ง ซินิแพค
ซีนิเฟล็กสอง
ลูทีสัต
ลูทินแซดสาม
โอเคเคลียร์
โอเคเคลียร์สี่
แกมแม็ก
แกมแม่แกมมา
อะไรครับ
แกมแม็กแกมแม็ก
แกมเมก
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณบ่าวครับ
สวัสดี
โอ้ ยเกือบบ่รอด
สำเนียงพูดภาษาอังกฤษนะครับเป๊ะ
นะ เกือบบ่รอด
เป๊ะ
โอ้
ซินิเฟกนะครับรูทีนแสบนะครับเป๊ะเลย
ย เจอคำถามหนัก
สำเนียงภาษาอังกฤษเป๊ะ
พอบ้านบ่าวหอมบอก อ่านไม่ออกสักอย่างมีแต่คนบอกเมื่อกี้นี่มีแต่คนส่งซิก
ลุ้นไปด้วยกับพี่
ผมว่าถ้าเอาโรงเรียนกกอกนี่ไปสอบนี่นะสงสัยสอบตกกันหมดเลยลอกการบ้านกันหมดเลย
คือที่เอาบ่าวหอมขึ้นมายกนะครับรางวัลสุดท้ายคือ ตั้งแต่แจกคอมมิชชั่นผมยังไม่เห็นชื่อบ่าวหอมสุริยันได้รับมีแต่แม่บ้านได้
ถูกแล้วครับ
แต่มีช่องสองช่องนะครับแต่ก็บ้านบ่าวหอมไม่ทำอะไรอยู่ถึงว่าแม่บ้านนั้นดุอยู่เรื่อยนะ ช่วยแม่เขาทำงานทำมาหากินหน่อยบ้านบ่าวหอม นะครับรอบหน้าขอให้บ่าวหอมได้รับ
นะ
ค่าคอมมิชชั่นปึกขนาดนี้นะครับ
ปัจจุบันก็
สาธุนะครับสาธุ
แล้วเสียเจ้า
นะครับ
สาธุ
อยากให้พ่อบ้านบ่าวหอมได้นะครับ
ทำไมไม่มีใครมาเอาไม่เข้าใจ นะครับต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเองนะฮะ อันนี้เอาละเดี๋ยวนางรำรออยู่นะลุงนะ
ได้ครับได้
สลับไปทางนู้นหน่อยนึงเดี๋ยวเขาจะรอจนนาน
ครับ อ่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับนะฮะแล้วก็ยินดีกับทุกท่านด้วยไปดูนางรำสวยๆกันดีกว่า
ครับผม
นะครับไป
ขอบคุณลูทินแซดบายมั่งมีนะครับจากพี่อ้อมนะครับก็ฝากนะครับโปรต่างๆนะครับที่ลุงพลได้แจ้งไปเมื่อกี้นะครับโปรซินิเฟกนะครับ2กล่อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณลุงทีคุณอ้อมด้วยนะครับ
โอเคเคลียร์นะครับ6กล่องนะครับ ลูทินแซดบายมั่งมี2กล่องแล้วก็แปมแม็ก2กล่องนะครับร่วมทำบุญนะครับ กฐินนะครับวัดป่าหนองแค่นะครับ หักค่าใช้จ่าย100 บาททุกโปรนะครับจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับ ขึ้นไลฟ์บอก FC ด้วยนะครับนะใครอยากสาธุบุญนะครับร่วมบุญกฐินนะครับกับลูทินแซดบายมั่งมีนะครับ เป็นกฐินนะครับ1 ปีมีแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับอยากให้ FC ทุกท่านร่วมทำบุญกฐินด้วยกันนะครับ
ครับสั่งซื้อรูทีนแซดเลยนะครับใครจะ
ขอบคุณนะครับ
นะครับเดี๋ยวผม
ไปดูพี่เขาดีกว่า
ก็ไม่หยุดเลย ไม่ภัยนะครับ
ไปดู
ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผม
การลำนะคะหน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคากันค่ะ
นะครับจบไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวไปขึ้นไลฟ์ใหม่นะครับที่การลำนะครับ